มาถึงเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งทุกวันนี้โซเชียลมีทั้งข่าวปลอมข่าวเท็จ fake news ต่างๆนานาบางเรื่องไม่ได้เป็นความจริงบางเรื่องชี้นำให้คนมารุมด่ามารุมว่ามันเยอะแยะมากมายมาถึงคราวน้องตาหวานดอกกระโดนหรือสาลินีของเรานี่ค่ะเหตุเกิดที่มีคนน่ะจู่ๆนะ เอารูปของเขาไปโพสต์ระบุประมาณว่านี่แหละค่ะ ข้อความในการโพสต์ก็สมบัติชิ้นเดียวก็คือเป็นรูปภาพอะเนาะที่มีติดตัว นกหวีดกู้ชาติถ้ามีคนย่ำยีสิ่งที่พี่รักแล้วเทิดทูนพี่ก็พร้อมจะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง แฮชแท็กนี่คือแปดปีที่มีความสุขกำลังจะหายไปอันนี้เขาโพสต์นะพร้อมกับรูปนะสาลินีบอกเลยว่าทนไม่ไหวมาทัวร์ลงเธอโดยที่เธอไม่ได้เป็นคนทำเธอไม่รู้ตัวแล้วเธอจะดำเนินเรื่องอย่างไรเราไปเจอสาลินีบอกเลยว่าต้องให้เธอเล่าด้วยตัวเธอเองเชิญค่ะ
จากที่แบบโพสต์เมื่อคืนเนาะก็ทำให้แบบอ่าหลายคนเข้ามา
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ว่าคอมเมนต์แบบโอ้ถล่มทลายเลยกับการที่
โอ้ยทัวร์ลงแบบยับเยินเลย
อืม มันกระทบยังไงบ้างครับพี่ตรงนี้
มันกระทบมาถึงมูลนิธิที่พี่ทำอยู่
อืม
แล้วก็มันกระทบไปหลายฝ่าย
คือโพสต์โพสต์นี้คือเขาโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก่อนที่จะเลือกตั้งเขาก็โพสต์
อืม อืม
พอหลังเลือกตั้งเสร็จก็มาโพสต์อีกรอบหนึ่ง พี่ไม่เคยเล่นการเมืองไม่เคยยุ่งการเมืองเลย
อืม
ใครจะเป็นอะไรพี่ไม่เคยสนใจเลย
อืม แต่ยืนยันว่าภาพที่เขาเอามาโพสต์นี่คือเป็นภาพเก่ามากๆ
เป็นภาพเก่ามากๆ
อืม
ทำให้คนทั้งประเทศน่ะ คิดว่าเป็นเรา
อืม
คิดว่าเป็นพี่ลงเขาแอบอ้างมาตั้งแต่พศสองหนึ่งอ่ะ
อืม
สองศูนย์สองหนึ่งอ่ะ
ก็คือพี่ตาหวานต้องการอะไรจากคนนี้มาก
ต้องการที่อยากจะจับติดคุก
เอาเข้าคุกเลย
เอาเข้าคุกเลย
เออคือครั้งนี้ไม่ยอมแล้ว
ครั้งนี้ไม่ยอมแล้ว มันแค้นใจอ่ะ มัน
อืม
มันแบบ มันคับแค้นใจที่ว่าทำไมเราทำอะไรเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมถึงไม่มีใครช่วย
อืม น้อย น้อยอกน้อยใจไหมกับการที่แบบเราพยายามที่จะสู้เพื่อที่จะแบบ อ่า
น้อยใจ
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างเงี้ย อืม แต่คือกลับไม่ได้รับความช่วยเหลือ
ใช่แล้วค่ะน้อยใจมาก
อืม
ก็อยากจะบอกกับทุกคน
อืม
ว่า เฟซบุ๊กอันนั้นเป็นของปลอม
อืม
ไม่ใช่ของพี่
อืม
อย่าไปด่าพี่
เข้าใจเห็นใจถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคือใดๆเลยนะคะก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแบบนี้แหละค่ะเชื่อเสมอว่าเจ้าหน้าที่เป็นกลางและอะไรก็ที่เป็นข้อมูลปกป้องตัวเราก็ให้เจ้าหน้าที่ไปอะไรก็ตามที่เป็นความจริงมันจะยั่งยืนค่ะ